นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Roblox Shop ที เอช rate หกลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
หยุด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 ขวานซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เติม Robux สิ ร้าน Life อาร์ บี เอ็กซ์ บริการเติม Robux rate หกลิงก์อยู่ใต้ล่างเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Stand Upright นี่นะครับผม เราอยู่กับ Purple Smoke ตัวนี้นะครับก็เป็นนิสัย Regen นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ ที่เอา stat มาให้เรารีวิว นี่ครับคือ stat ของเจ้าตัว Purple Smoke นะครับ นี่คือเต็มๆเนาะก็คือ damage เก้าสิบหก นะครับ เลือด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ tier เป็น tier B นะ ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ น่าจะเป็น tier B ที่น่าจะดีดีน่าจะดีที่สุดนะเท่าที่ลองเล่นมา เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเลย อ่ะ คลิกซ้ายครับ damage อยู่ที่ หกสิบ แต่มันจะมีพิษเนาะจะเห็นใช่ไหมว่าพิษ พิษเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างนานนะครับ การต่อยหนึ่งหมัด อืม อ่า ต่อมาครับคลิกขวาครับผม ปุ้ม damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยนี่ต่อมาครับ skill E อ่า จะเห็นแบบสามสิบรัวๆแต่ไม่ติดพิษนะ ต่อยแล้วก็ค่อนข้างช้านะครับ อ่า ต่อย ห้า วิ แต่ damage ออกมาค่อนข้างน้อย อ่า ต่อมาครับ skill R ตึม damage หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวต่อมาครับมันจะเป็นเอ่อ skill F อ่า skill F เนี่ยมันต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีระยะโยน อ่า แต่ถ้ามันชนสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่า อารมณ์เหมือนโยนแก้วนะ อืม ปุ๊บ อ่า ถ้ามันชนแล้วแล้วมันโดนอ่ะ เอ่อ มันจะอยู่ตรงนั้น แบบติดกำแพงติดคนนะครับ อ่า เดี๋ยวลองให้น้องมายืนตรงนี้ ไหน ฮัลโหล อ่า ก็คือเนี่ยถ้ามองตรงฮิตไอ้บล็อกเนี่ยครับ ที่เป็นขีดเนี่ยนะ เออ ประมาณทั้งหมด สิบสามบล็อกนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างไกลนะ ก็อยู่แถวๆนั้นอ่ะ อันนี้คือปลาแบบสุดระยะให้ดูก่อน เดี๋ยวปลาแบบสุดระยะให้ดู ตรงนี้นะ เริ่มตรงนี้ ปลาสุดระยะ เห็นนะ ตรงน้องเขาพอดีเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะปาให้ดูนะครับ ระยะแบบ อ่า ถ้าอยู่กลางๆเนี้ย เออ มันจะปาข้ามไปนะ อันนี้พี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ในระยะกลางๆเนี่ย ถึงปาแล้วมันข้ามตัวละครคนไป เออ แต่พอเราอยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ย มันถึงจะชนนะ มันเป็นบางครั้งนะครับว่าบางครั้งก็ข้าม บางครั้งก็ไม่ข้าม อันนี้เดี๋ยวเราปาดูว่ามันจะข้ามไหม เนี่ยเห็นไหมมันข้ามไปเลย ก็เลยงงว่าเอ้า มันมีระยะของมันเหรอ แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย มันจะปาติด อ่ะ เดี๋ยวรอรอ skill แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะตัวนี้หลายคนเล่นแล้วก็เห็นปลาก็มั่วเหมือนกัน พี่ก็แรกๆเล่นก็ปลามั่วเหมือนกัน ก็ skill มันค่อนข้างแรงนะ ถ้าพลาดไปนิดนึงก็หายไปหลาย damage พอสมควรนะครับ อ่ะเดี๋ยวปาแบบชิดๆให้ดูเนี่ยมันโดนแล้วแน่นอนอันนี้ skill F เนาะ ปุ๊บเห็นไหมโดนแล้วก็หยุดตรงเนี้ยแล้วมันก็เด้งเห็นไหมมันเด้งกลับมาปาแล้วมันเด้งกลับมา ก็คือต้องโดนตรงตัวนะเออโดนแขนโดนขานะผ่านแน่นอน ผ่านชัวร์ อ่าต่อมาครับก็จะเป็น skill Z อ่า skill Z เนี่ยก็ มันจะเป็นพิษรอบตัวเรานี่ปุ๊บกระทืบใส่ตัวเองนะอ่าแล้วพิษอยู่ตรงแขนนี่ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามกลิ้งไปกลิ้งมานะครับเวลาไล่ก็ damage อยู่ที่แปดสิบไอ้หกสิบหกนะครับก็ถือว่าแรงแล้วก็จะแบบทำให้ฝ่ายตรงข้าม bug ตายได้ด้วยเออ ประมาณนี้เดี๋ยวรอ skill X นะครับอ่า skill X เนี่ยจะต้องบอกก่อนว่า ถ้า เราไม่ได้ยิงโดนคนนะมันจะไปไกลเรื่อยๆอารมณ์ก็คือ ปืนอ่ะเอออารมณ์ปืนอ่ะยิงปุ้งอ่ะเพราะมันเขียนกันดูดิ ยังไกลอ่ะ เออแต่ถ้ามันโดนคุณปุ๊บนะครับอ่ะมันจะหยุดอยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเรา ใกล้ๆหน่อยกันมันจะได้เห็นนะว่า damage ประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะมีแบบเหมือนรอยต่อยอ่ะเออ รอยลูกกระสุนอะไรเงี้ยเออพี่ไม่รู้ว่าใช่ปะนะ นี่ดู ปักเห็นไหม มันจะหยุดเลยตรงเนี้ยอันนี้คือ skill X นะ แต่แต่ skill X เนี่ยมันชนแล้วก็คือยิงติดตัวแต่ถ้าเป็น F เนี่ยมันจะเด้งออกนะครับถ้าโดนตัวประมาณนี้อ่ะโอเคก็หมดแล้วสำหรับ skill เดี๋ยวเราก็จะมาสอน combo เนาะสำหรับตัวนี้โอเค มาเดี๋ยวเราสอน combo นะครับก็ combo นี้ต้องบอกก่อนนะว่าเออมันต้อง ให้ไฟแบบใส่ปุ๊บแล้วก็เพ่นนะนะเออแล้วก็ทำ loop เดิมๆนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็ทำให้ดูก็คือเป็น x f นะครับแล้วก็ R แล้วก็ Z อ่าประมาณนี้เดี๋ยวทำให้ดู x F นี่อย่างนี้ปุ๊บอ่าแล้วก็ R ไปปุ๊บอ่าเสร็จแล้วเรา F Z ครับแล้วเราก็ E ต่อย เนี่ยช่วงนี้เขาจะติดนะครับอืมเขาจะหนีไปไหนไม่ได้เราก็ต่อยจนตายได้เลย นี่ก็คือเลือด สองพัน นะก็ตายเลย แรงจัดเลยนะต้องบอกไว้ก่อน หรืออีกวิธีหนึ่งครับก็เป็นการเข้าด้วย skill Z อ่าเดี๋ยวรอน้องเข้ามาเดี๋ยวจะทำให้ดู ก็คือ เปิดเข้าไปโดยเราวิ่งเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นการโยนนะเออเพื่อ save ตัวเราพอสมควรเพราะตัวเราเลือดน้อยน้อยมาก อันนี้ก็เป็น Z นะ ก็คือแบบวิ่งมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ dash เข้าไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็ E ปุ๊บพอเขาไอ้นี่มาปุ๊บเราก็ X F นี่ประมาณนี้ มันก็จะ bug ประมาณนี้แล้วก็ แต่ stun ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่ปิดเลยนะเราต้องคิดก่อนนะครับว่าเฮ้ยระหว่าง R เขากับ R เราใครแม่นกว่ากัน เอ่อถ้าเขาแบบสามารถหยุดเวลาได้เขาสามารถหยุดเวลาได้สามารถเอ่อ blink ออกจาก combo เราได้เช่นเดียวกันเช่นเอ่ออ่ะเดี๋ยวสมมติพี่จะ X นะแล้วก็ให้น้องเขา blink ออกนะครับอ่ะ ไป เอ็ก เอฟ เนี่ยอ่ะ blink เห็นไหมเขา blink ออกได้เลยทันทีอย่างนี้ ถ้าน้องจะทำก็พยายามทำให้มันเร็วที่สุด หรือไม่ก็ใช้วิธี Z เนี่ยเข้าไป Z เนี่ย Z ไปปุ๊บแล้วก็ R ต่อยให้ stun เขาปิดครับอ่ะพอเขาปิดปุ๊บเราก็ เอ็ก เอฟ ต่อเลยอ่ะเขาก็จะโดนเป๊ะอาจจะไม่ได้ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามทีเถอะ ก็อยู่ใน damage ที่สามารถฆ่าระดับ Legend ที่เป็น เอส เอส ได้เกือบทุกตัว ยกเว้นทัดดีฟอร์ซีเลิฟเทนน่าจะน่าจะฆ่าไม่ได้ เพราะเขาอาจจะสวนด้วยเลิฟเทนได้ แต่ถ้าเป็นพวกระดับระดับสูงสุดก็คือศูนย์ขีดเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ยากเนาะเนื่องจากตัวละครนี้ damage ไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น ถ้า damage สักร้อยห้าสิบเนี่ยไอ้พวกนั้นก็ไม่เหลือเหมือนกันนะครับ พี่มั่นใจ ไม่ร้อยห้าสิบก็สองร้อยอะตายเหมือนกันพวกนั้นอะอ่ะเดี๋ยวเราก็พาไปตีบอสแล้วไปไล่ฆ่าคนกันนะครับโอเคโอ้โหฆ่าโคตรเร็วอะมาโอเค ก็คงไม่นานมากนะคลิปนี้ เห็นคนเยอะมากเลย ไม่รู้จะมีคนรู้จักไหม มีไม่มีไม่รู้ฆ่าหมดฆ่าฆ่าได้ฆ่าอันนี้พูดเดียวกันนี่วะเขากำลังไล่ฆ่ากันเหรอโอ้หยุดเวลาเฉยจ่ายแล้วกู ทำไมไม่ล้มวะ ตายเหมือนกัน โอเค ก็แรงพอสมควรนะครับ สำหรับ อุ๊ย แหลกชิบหายเลย เดี๋ยวนะพี่รับ quest ยังวะ รับมาแล้ว โอเค ฆ่าไปแปดละ เวลาเขาหยุดเวลาเนี่ยเรากด Z ปุ๊บ ฝ่ายตรงข้ามทำเหี้ยอะไรไม่ได้ <laughs> พี่แม่งโกงดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่เรา แต่เราจะใช้ได้เฉพาะพวก Star Platinum ครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ เอ่อ พวก ดี โอ พวก The World เนี่ยทำไม่ได้ มันหยุดเวลาเร็วมาก พูดปุ๊บมันหยุดเลยนะ อืม หาคนกัน เขาออกกันไหม ถ้าเขาออกก็ นี่เขาฟาร์มมันเดียว เหมือนจะมีคนไล่ฆ่ากันเหรอ ฟาร์มฟาร์มไม่กวน ไม่มีคนเช็ควะ <laughs> เหมือนจะเจอว่าหยุดไรละ ไม่ใช่หยุดข้างหลัง ปุ๊บมาโดน เรา F ต่อได้เลย เดี๋ยวมันจะกิ้งทับเอง เนี่ยฝั่งข้ามทำอะไรทำอะไรไม่ได้ มาวะ โอ้ย โอ้โห จีไม่ทัน ไม่ได้เล่น ไม่ได้กันนานนะ อู้แรง เขาจะจับเรา โอเค สวย ถ้าเสียงเบาดังมากเลย เสียงทัดโคตรดัง อ่ะ ดูดิเขาจะออกไหม เขาไม่จบอ่ะ เฮ้ย โดนเฉย โอ้ ตาย วี พี เนี่ยเรา X แล้ว F เนี่ยน่าจะตายหมดแล้วนะ ลองลอง X F Z แม่งแรงจัดเลยอะ โห เฮ้ยยังไม่จบเหรอยังไม่จบพ่อหนุ่ม จบเหรอยังไม่จบเหรอยังไม่จบเหรอ จบปะอ๋อ F C เฉยเลย no เบื่อโอเคเฮ้ยเฮ้ยมีคนเขา เอา ต่อยเป็นคนหรือเปล่าต่อยเป็นคนหรือเปล่า ดึม โอ้โหเสียงดัง เขาน่าจะปรับเสียงไอไอไอฝนเนี่ยให้มันเบาลงหน่อยแล้วว่า อ่า ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ยินเนี่ย เกินน่ารำคาญมาก เอาหยุดเวลาเฉย เดี๋ยวมันจะต่อยเราปะต่อยต่อยเราแน่เห็นไหม เอฟมาดิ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  <laughs> อย่างอย่าง เอาพิษไป smoke weed smoke weed smoke weed เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หยุดเวลาไอ้พวกเนี้ย ใช่ปะเนี่ย หยุดเวลาไหม รีตัวไม่ได้อะถ้ารีตัวไม่ได้ปะ มันใช่มันจะใช้กับผม เป็นที่กันบังนะฮะ <laughs> มันจะใช้ผมเป็นที่กันบังนั่นนั่นแล้วก็เท่านั้นแหละ <laughs> ตีกันไม่โดนนะเว้ย พอแกงเดียวกัน ต่อยเลยต่อย ตายวะตายปะ ไม่ตายเนี่ย <laughs> ใครโดนนี่คือเวอร์หมดเลย เนี่ยเราต่อยแบบไม่ให้แบบให้ฝ่ายตรงข้าม skill โดนเราได้ บักตายละ อืมตาย ตายสักที โอ้โห ถือว่าดีนะตัวนี้ถือว่า ถือว่าดีอ่ะเออใครมีนะครับก็เก็บไปใช้ได้เลยครับฆ่าได้ทุกคนแน่นอนอารมณ์เหมือนเจอ Silver Chariot เลย แต่มันไม่ ผิดตรงนี้นิดนึง <laughs> จะมาต่อยอะ มาต่อยเหรอ แล้วทำไมเขาไม่เปิด stand วะ ทำไมเขาไม่ถึงไม่เปิด stand มันโดนพิษมันสามารถสวนได้นะ เขาน่าจะคิดว่ามันเป็นเหมือนที่ ซิลเวอร์ชาร์ลหรือเปล่า หาจัด พี่ครับ พี พี ด้วย อ่ามีคนเขาจะ พี พี ด้วยอ่าโอเค ถอยไปหน่อย เดี๋ยวเราจะสู้แบบชัดนะเออแต่เราเป็น regen อะเราก็ต้องได้เปรียบละแต่ถ้าเราไม่ใช่ regen อะก็อาจจะสู้ยากนิดนึง อ่าเนี่ยครับ เขาตายละ คือเขาเรียบร้อยละเขาเสร็จพี่ละ เขากลายเป็นเหยื่อพี่ละ โอเคเรียบร้อย หืม เหมือนจะเห็น ดิโอ เหรอ ตายโคตรไว พี่ ไม่แฟร์ มี ใครจะเอาอีกไหม รีเจนใช่ไหมครับ <laughs> ครับ เช็คพี่เขาดูเลย มี ใครจะลองอีก ไหม เหมือนเขาจะสู้กันแล้ว เฮ้ย รอได้ไหมครับได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเปิดเปิด stand ก่อน ถ้าเขาหยุดเวลาเราแซดเลยเขาเข้าใกล้เราไม่ได้ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเวลาเจอพวกหยุดเวลา ตัวนี้นี่แทบจะแก้ทางตัวหยุดเวลาได้เลย อ๋ออ๋อ เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยละโดนคนหยุดเวลา โดนมันเนี่ย โดนไม่โดนฮะ อ่ะเดี๋ยวเราฆ่าคนแล้วพอละเดี๋ยวคลิปจะนานเกินไป อยากจะลองของโอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแมป กี่คนวะเนี่ย เฮ้ย สวัสดีครับ skill ใช้ไม่ได้สักอัน <laughs> ลุมได้ไหมครับ ลุมมันก็ไม่ไหวนะเพราะตัวนี้มันไม่ได้ถึงขนาดที่จะให้ลุมได้ อืม เจอไอตัวนี้น่ารำคาญมากไอตัวลูกตาเนี่ย ไอพุสไว้อะไรเนี่ย ก็คือแบบมันทำให้เรา slow เห็นนะ ดูดิมันเหมือนโดนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ The Hand The Hand อะเวลาหลายคนใครที่โดน The Hand ดึงมามันจะบั๊กเนี่ย หันจอหันอะไรแบบ slow มาก ไปหาเก้าอี้นั่งนะมันจะหายได้ เดี๋ยวพี่ก็ไปแล้วเดี๋ยว เขาเริ่มมั่วละอืม โอเคนะหายละ เดี๋ยวพี่เอามันก่อนเอาคืน What the fuck อ๋อ ไอ้ดอนเอาดิดอนดอนดอนเอาดิดอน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 ซัดดิดอนซัดดิซัดดิซัดดิโอ้พี่ตายแล้วกว่ามึงจะซัด เมื่อกี้นี่มันอยู่เป็นกลุ่มน่าจะซัดเลย อ่ะก็ประมาณนี้ละกันก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษในที่นี้ด้วยแล้วก็ใครที่โดนพี่ฆ่าก็ขอโทษด้วยนะก็มาทำคลิปเนาะไปละวันนี้บายครับผม